คิดมาเรียบร้อยแล้ว
อะไรเหรอครับ
ต้องต้องตอบก่อนว่าเอาหรือไม่เอา
อุ๊ย เออแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าของรางวัลเป็นอะไร
ใช่
เอาหรือไม่เอาตอบก่อน
เอาครับเอา
เอาใช่ไหมรางวัลก็คือ
คือ
ได้เลี้ยงข้าวกล้องหนึ่งมื้อ
เรียบร้อย
โอ้โหอุ๊ยดีใจมากๆเลย
ไม่เป็นไร
ก็
ไม่ต้องเกรงใจ
ตอบตอบแบบว่า อืม เออ เดี๋ยวเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ ใครทายถูกนะคะ ก็ถูกต้องแล้วนะคะสำหรับน้องก้องนะคะ จะใช้เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ก็เป็นลวดลายของลายดอกไม้แบบนี้ แต่ว่าถ้าพูดถึงขั้นตอนในการลายนิ้วมือเฉยเลย
อ่าเป็นเขาบอกว่าคนนี้แบบจะมี
จะมีเนื้อคู่อยากเอ้ยเอ้ยให้ดูผิวไปดู
จะมีแฟนเอ้ย ว่าไป อ่า
ดวงเนื้อคู่เฉย
ขอโทษขอโทษ feel แบบว้าวแบบผิวเรียบเนียนไม่ระคายเคือง
เออ
ไม่มีผื่น
เออ
อ่า
perfect everything จริงกับเบล
เออ
เฮ้ย
เออเออเออมีแบบเรียบเนียน perfect ด้วยไม่มีด้วยเบลด้วย
จิงกาเบลด้วยเหรอ
และและและเราจะมี story นะคะให้ทุกคนนะคะได้ชมความน่ารักของโทมัสและก้องกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชม story เรื่องราวน่ารักน่ารักแบบนี้ไปพร้อมกันเลยค่ะ ร้อยแล้วเพราะฉะนั้นค่ะเราจะเข้าสู่เกมของการแข่งขันทั้งหมดแถวตรง เอาละค่ะหลังจากที่เราเข้าสู่ช่วงของวิชาการเรียบร้อยแล้ว หลังจาก ทั้งหมดแถวตรงเอาละค่ะหลังจากที่เราเข้าสู่ช่วงของวิชาการเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราเข้าสู่ในช่วงของเนื้อหาสาระในห้องเรียนนะคะทั้งหมดนะคะ
น้อง
พร้อมพร้อม
ตามไม่ทันแล้ว น้องก้องทำแบบพี่เขาอยู่
ถ้าพร้อมแล้ว ให้ดูผิวไม่ได้ให้ดูดวง
โอ้ ดูดูผิวครับดูผิวอ่าเป็น
เออดูลายนิ้วมือเฉยเลย
เขาบอกว่าคนนี้แบบจะมี จะมีแฟนเอ้ย
จะมีเนื้อคู่อยากเอ้ยเอ้ย ให้ดูผิวไปดู
ว่าไป อ่า
ดวงเนื้อคู่เฉยผิวเรียบเนียนแบบนี้นะคะพี่โทก็ห่วงน้องอยู่แล้วนะคะน้องก็ห่วงพี่ด้วยใช่ไหม
ดูหิว
ห่วงพี่ไหม
ไม่ครับผมไม่ไม่
ไม่ห่วง
ไม่เหลือ
ไม่ห่วง
โอเคนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนก็ได้เห็นเคล็ดลับนะคะของความมั่นใจของทั้งสองคนแล้วนะคะสุดท้ายนี้นะคะให้ทุกคนนะคะได้ชมความน่ารักของโทมัสและก้องกันนะคะเดี๋ยวเราไปชม story เรื่องราวน่ารักน่ารักแบบนี้
น้องกล้องหน่อยครับ
เรียบเนียนจริงหรือเปล่า
โห เรียบเนียน
นี่
firm
เออ
ให้ดูผิวไม่ได้ให้ดูดวง
โห ดูดูผิวครับดูผิวอ่าเป็น
เออดูลายนิ้วมือเฉยเลย
เขาบอกว่าคนนี้แบบจะมี
จะมีอะไร
จะมีเนื้อคู่อยากเอ้ยเอ้ย
มีแฟนเอ้ย
ให้ดูผิวไปดู
ว่า อ่า
ดวงเนื้อคู่เฉย
โอเคโอเค
นะคะก็คนอีกครั้งนะคะ คนคนสุดๆเลย ฝั่งนี้นะก็ผู้โชคดีเลือกมาได้เลยนะซึ่งเกมต่อไปนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะโดยทั้งสองพร้อมกันนะคะพี่ผู้ชมจะมีเวลานะคะสามสิบวินาทีค่ะโดยที่เราจะมีโจทย์ขึ้นมาบนจอในโจทย์นั้นจะมีคำมาหนึ่งคำนะคะหรือว่าหนึ่งพยางค์ ท่านผู้มีเกียรติเราจะทำนี้ขนาดนี้ โอเคโอเคโอเค ไม่ไหว ไม่ไหว ต่อไป จะเติมคืนเหรอต่อไปผู้โชคดีคนนี้ค่ะน้องบอกกับ ไปอันสุดท้ายแล้วเอ้ยอุ้ยอุ้ย กติกาคือทีมที่แพ้จะต้องเป็น ได้ไหม เอาออกเอาออก หนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห้ามมองห้ามมอง เพิ่งได้ไปหนึ่ง เหลืออีกสาม สี่เอ้ยเอ้ยจับอะไรอ่ะจับจับเอ้ยครับครับลูกอ่าสอง ผ่านแลารกิจสอง
หมดเวลาแล้วนะพี่โท
สามเออเราลืมจับเวลาสาม สามและสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายอันสุดท้ายแล้วเอ้ยอุ้ยอุ๊ย
เหลือสิบวินะพี่โท
เอาออกเอาออก หนึ่งสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสอง ห้ามมองห้ามมอง เพิ่งได้ไปหนึ่ง เหลืออีกสาม สี่เอ้ยเอ้ยจับอะไรอ่ะจับจับเอ้ยครับครับลูกอ่าสอง ภารกิจสอง
หมดเวลาแล้วนะพี่โท
สามเออเราลืมจับเวลาสาม สามและสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายอันสุดท้ายแล้วเอ้ยอุ้ยอุ๊ย
เหลือสิบวินะพี่โท
ให้เฮียโทเนี่ยเดาว่าเฮียก้องเนี่ยเขาเหมาะกับวีนัสสีไหนนะคะแล้วก็ให้ทางเฮียก้องเนี่ยคิดว่า คิดว่า วีนัสสีไหนเหมาะกับเราแล้วถ้าพี่น้องใจให้สัญญาณสาม สอง หนึ่งให้ทั้งสองคนเนี่ยไปยืนประจำกล่องสีนั้นนะคะโอเคนะพูดง่ายๆก็คือเป็นการเดาใจนะคะว่าเฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อนเป็นการเดาใจนะคะว่า เฮ้ย โป๊ะน้องแปลว่าเดาใจถูกแปลว่าเดาใจถูกยื่นลงมาแล้วเจอน้องพอดีเป๊ะเลย โอเค ไม่ได้ช่วยอะไรเลยบอร์ดกั้นตรงกลางเนี่ย โอเคนะถ้าสามแค่เป็นพี่สายนับสามสองหนึ่งให้ไปยืนตามสีกล่องนั้นเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วสามไปไปใกล้ๆเลยนะถ้าพร้อมแล้ว สาม สามถ้านับถึงแล้วไปใกล้ๆเลยนะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง เริ่มเอ๊ะ
สรุปเลือกกล้องไหนอ่ะ
แล้วทำไมเขาถึงค้างนานอ่ะ
เมื่อกี้กล้องหลอกอยู่
รอ
หลอกตรงนี้แต่ว่าแบบ
หรอ
อ๋อ
ว่าเลือกอันนี้ไงก็เลย
อื
เดี๋ยวมา
มก็เลยไม่เลือก <laughs> ก็ลองไม่เลือกอันนี้เลย
โอเค โอเคยกตัวอย่างประมาณนี้ โป๊ะน้องแปลว่าเดาใจถูกแปลว่าเดาใจถูกยื่นลงมาแล้วเจอน้องพอดีเป๊ะเลย โอเค ไม่ได้ช่วยอะไรเลยบอร์ดกั้นตรงกลางเนี่ย โอเคนะ คิดว่าตัวเองยื่นลงมาแล้วเจอน้องพอดีเป๊ะเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วสามถ้าถ้าหนึ่งปุ๊บไปใกล้ๆถ้าใกล้ได้เท่าไหร่อันนี้ตามเต็มที่เลยนะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งชึบ โอเคมาเสียงปรบมือเขาว่าไม่ไหวแล้ว
ขอถามลูกทีมก่อนได้ไหมครับ
ได้
บอกว่าแบบว่าอยากให้
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่
ได้ไหมกติกาอะไรอย่างนั้นได้ไหม
อยากอยากรู้ว่าแบบว่าอยากอยากให้แบบคนเต้นนำกี่คนดีครับ
อ่า
เอามือออกจากน้องก้อง
กติกาคือทีมที่แพ้จะต้องแต่
ปิดตาหรือยังไหนมาแอบดูซิ
เราน่ะ โอเคนะถ้าพร้อมแล้วพี่โท
เฮ้ยพี่ตา
เฮ้ย พี่โทหลับตาหลับตาทุกคน
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะ
เราน่ะ โอเคนะถ้าพร้อมแล้วพี่โท
เฮ้ยพี่ตา
เฮ้ย พี่โทหลับตาถ้าพร้อมแล้วพี่โทหันมาค่ะห้ามลืมตาหันมาออกไปอะไรแล้วไปจับเอวจับตัวกันทำไม เขาให้จับลูกบอลแล้วไปจับตัวจับอะไรทำไมก่อน มองไม่เห็นใช่ไหม
เอ่อผมว่าแนะนำตัวกันดีกว่าครับ
อ่ะแอป อ่า ขออนุญาตเลยให้ค่ะโอเคนะคะขออนุญาตเชิญพี่โททุกคนเลยนะคะที่
ในลุคไข่ต้มแซ่บ
แซ่บที่ว่าไหนระบุคำจำกัดความของแซ่บหน่อย ชุดแบบไหนลุคแบบไหนแซ่บคือแบบไหนเราลองยกตัวอย่างมาพี่โท
อาจจะเป็น feel แบบเอ่อชุดแฟนมีตก็ได้
อ่าไม่ห่วงเหรอ เลยนะ เกมนี้เนี่ยมีชื่อเกมว่าคิวของการถ่ายภาพนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีผู้โชคดีจาก Lucky Fan นะคะ สามสิบ ท่านด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพโพลารอยด์กันนะคะ แบบ สองต่อหนึ่ง ค่ะ กับ thomaskong ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ตาหรือยังไหนมาแอบดูซิ
เราเนี่ย โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้ว พี่โท
เฮ้ยพี่ตา
เฮ้ย พี่โทหลับตาหลับตา ทุกคนช่วยดูด้วยนะ ถ้าพี่โท ถ้าพี่โทลืมตาเราทำโทษนะ ถ้าพร้อมแล้ว พี่โท หันมาค่ะ ห้ามลืมตา หันมาออกนะคะยังไงขอลาไปด้วยท่าน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ ไปแล้วนะ ขอเสียงดังๆให้กับโทมัส
อืม
อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนรอดูเรื่องนี้นะ ผมเห็นแบบว่าแบบทุกคนรอดูแบบว่า
อ่ะรอดู Magic Lover
รอดู Unknown Lover เยอะมาก ทุกคนอย่าเพิ่งทุกคนอย่าเพิ่งลืมน้อง Magic Lover นะ
เลยให้ค่ะโอเคนะคะขออนุญาตเชิญพี่โท พี่โทมาสวัสดีโกนหัวบวชหน้าพี่โทเหรอคะพี่โท
ไม่ใช่หมายถึงว่า ลุกขึ้นมาดูวิวเฉยๆเมื่อกี้
อ๋อ